สนับสนุนโดย บริษัท กัลฟ์ เอ็นเนอร์จี ดีเวลลอปเมนต์ จำกัด มหาชน บริษัท พี ที ที โกลบอล เคมิคอล จำกัด มหาชน สามสิบห้า ปี ปตท.สผ.พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บ้านเรือนไทยที่บอกว่าเก่าแก่มากๆเลยเนี่ยประมาณกี่ปีคะพอบอกได้ไหมคะ
อ่าน่าจะประมาณอยู่ที่หลักร้อย ประมาณอยู่ที่หลักร้อย
หลัก ร้อยปีโหห้องนี้อย่างกับราชาเลยค่ะห้องใหญ่มาก
ครับ ครับผมอ่าห้องนี้ก็จะเป็นห้องฮันนีมูนรูมของเรา
เป็นอาหารไทยโบราณที่หากินได้ยากเห็นบอกว่าบางเมนูเนี่ยคือหาที่อื่นได้ยากมากๆแต่ว่าต้องมากินที่นี่สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ครับ
The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ใกล้เข้าสู่เทศกาลสำคัญอย่างปีใหม่เป็นวันหยุดยาวต้นอ้อเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนนะคะกำลังวางแผนท่องเที่ยวแน่นอนเอ๊ะจะไปที่ไหนดีนะที่แบบธรรมชาติสวยๆได้พักผ่อนด้วยนี่เลยค่ะเพราะว่าตอนนี้มีคนแนะนำต้นอ้อมาเยอะมากเลยว่าจะต้องมาที่นี่ณดลสตรีมไซด์ไทยวิลล่าและตอนนี้ต้นอ้อก็อยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะบรรยากาศธรรมชาติมากริมลำธารเสียงน้ำตกแบบนี้แล้วก็ต้นไม้เยอะมากเลยนะคะที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าสไตล์ห้องพักเป็นแบบไทยโบราณร่วมสมัยด้วยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวต้นอ้อเนี่ยนัดกับพี่เรเป็นผู้จัดการที่นี่เอาไว้เดี๋ยวเราไปหาพี่เรกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นน้ำเนาะไปตอนนี้นะคะต้นอ้อมาอยู่ที่ณดลสตรีมไซด์ไทยวิลล่าค่ะเสน่ห์ของที่นี่มีอะไรบ้างคอนเซปต์เป็นยังไงต้องมาถามพี่เรค่ะต้นอ้ออยู่กับพี่เรนะคะพี่เรเป็นผู้จัดการที่นี่สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
พี่เรคะคอนเซปต์ของที่นี่คืออะไรคะ
จริงๆแล้วเราอนุรักษ์เรือนไทย
อืมค่ะ
นะครับผมการตกแต่งภายนอกเราจะเห็นว่าเป็นเรือนไทยนะโบราณแต่ด้านในเนี่ยผสมผสานไปด้วยสไตล์โมเดิร์นนะครับนะด้วยสีสันที่สีส้มสีเหลืองนำ
อืม ค่ะ อ
นะเพื่อให้เกิดคืวามสดใสภายใน
ม พี่เรคะคือต้นอ้อทราบมาว่าที่นี่เนี่ยเป็นเรือนไทยแบบเก่าแก่ด้วย
ใช่ครับ
เก่าแก่ขนาดไหนคะ
จริงจริงๆแล้วอาอายุของเรือนไทยที่นี่ค่อนข้างเก่านะครับผมพี่ไอเธอมีความคิดนะฮะจะ
อืม ค่ะ พี่ไอ๋นี่คือ
ก็คือ
เจ้าของที่นี่
ใช่ครับผม
อ่ะค่ะ
อ่าคุณคุณดลชัยนะครับอ่าเธอมีความคิดในในลักษณะของการเก็บรวบรวมอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นที่เป็นสิ่งไทยๆ
ค่ะ ค่ะและอย่างบ้านเรือนไทยที่บอกว่าเก่าแก่มากๆเลยเนี่ยประมาณกี่ปีคะพอบอกได้ไหมคะ
อ่าน่าจะประมาณอยู่ที่หลักร้อยประมาณอยู่ที่หลักร้อย
หลัก ร้อยปีก็คือว่าด้านหลังของเราตอนนี้ใช่ไหมคะคือเหมือนเรา
ใช่ ใช่ครับเป็นไม้ไทยไม้ไม้เก่าทั้งหมด
อันนี้คือเป็นไม้เก่าเลย
ใช่ครับ
พี่เรคะแล้วที่นี่มีที่พักกี่แบบคะ
ที่พักของเราแบ่งเป็นเป็นสามโซนใหญ่ๆ
ค่ะ
นะครับผมโซนแรกก็จะเป็นสยามวิงอาจะมีลักษณะเหมือนบ้านเรือนไทยสองชั้นนะครับ
อืม
อ่าโซนที่สองก็จะอยู่ด้านในนะครับเป็นเป็นโซนที่เราเรียกว่าเป็นโอเรียนทัลนะครับเป็นไทยผสมผสานศิลปะการตกแต่งของของแนวเอเชียนะครับเอเชียเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่แค่ของชาติไทย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะก็จะมีทั้งลาวพม่าเวียดนาม
อ๋อผสมผสานรวมกันไว้
นะครับผสมผสานรวมกันไว้แต่ก็ยังคงความเป็นไทยอยู่ด้วยการตกแต่งภายนอกนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
โซนสุดท้ายจะอยู่โซนด้านหลังสุดเราเรียกว่าเป็น Creek Zone นะ Creek Zone หน้า Creek Zone จะเป็นสระน้ำใหญ่ Creek Zone เราเราเป็นอาคาร modern นะครับหรือว่าอาคาร boutique style เลยครับ
นอกจากที่พักแล้วที่นี่ยังมีกิจกรรมพิเศษอะไรอีกบ้างคะ
ส่วนใหญ่แล้วผู้พักนักท่องเที่ยวก็จะลงไปเล่นน้ำที่ลำธารพายเรือเล่นได้
อ่าพายเรือเล่นได้นะคะ
ใช่ครับเรามีเรือให้บริการมีร้านอาหาร
มีสปาไหมคะ
มีสปานะครับมีมีคาเฟ่เล็ก
ค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวต้นอ้อจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูห้องดีกว่า
ๆยินดีครับ
นำต้นอ้อไปเลยค่ะ
ยินดีครับผมเชิญครับเดี๋ยวตามผมไปตรงนี้เราเรียกว่า
ไปเลยค่ะ
Exclusive Suite นะครับซึ่งอยู่ในโซนของสยามวิงเหมือนกันนะครับผม
อืม แล้วมีความแตกต่างยังไงบ้างคะ
Exclusive Suite ของเราเนี่ยมันแตกต่างตรงที่ว่าห้องนอนเราไม่ได้อยู่ในห้องเดียวกันโดยปกติทั่วไปถ้าเป็นห้องสูทห้องนอนมันจะอยู่ในห้องเดียวกัน
อื
นะฮะตรงนี้มันจะแยกออกไปว่าห้องนอนเราแบ่งเป็นซ้ายขวาให้
ม เข้าไปดูด้านในดีกว่าว่า
เชิญชมครับเดี๋ยวให้
ห้องนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ
ชมด้านในกันครับ
ห้องนี้คือห้อง Exclusive Suite
ครับ
ห้องห้องแรกก็คือเพราะว่าเตียงใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
สอง เอ
ใช่ฮะ
น่ารักมากเลยอะค่ะเราชอบสไตล์การตกแต่งมากมันย้อนยุคมาก
ครับก็จะเห็นได้ชัดว่ายังเป็นเรายังคุมโทนสีให้อยู่ในในโทนเดียวกันอยู่
คือมันให้มันเข้ากันคือจะเป็นโซฟาหรือจะเป็นผ้าม่าน
ใช่ ครับนะ
ผ้าคลุมทุกอย่าง
ใช่ครับ
บรรยากาศแบบคือมันน่านอนน่าพักมากเลยค่ะ
ครับผมแล้วยิ่งถ้ามาช่วงนี้นะฮะอากาศเย็นๆ
อืมใช่
นะครับผม หลับสบายๆฮะ
ก็คืออันเนี้ยเป็นส่วนของ Exclusive Suite เตียงเดี่ยว
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะมีอีกห้องหนึ่ง
ครับ
ที่บอกว่าเป็นเตียงแยกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวให้พี่เลพาต้นอ้อไปเลยค่ะ
ครับ
โผล่มาเจอห้องน้ำค่ะ
ครับผมจะเป็น
คือห้องนี้
ห้องที่ทะลุถึงกันเราเรียกว่า connecting
อ๋อแต่ว่าเรามีประตูปิดนะคะคือแยกกันได้อยู่แต่ว่าเดินผ่านห้องน้ำไป
ใช่ครับ แยกโซนได้ ครับผม
โอ้ ว้าว พี่เลคือเมื่อสักครู่นี้เป็นห้อง สอง เอ อันนี้ห้อง สอง บี
ครับ
เราเดินทะลุกันมาได้
ใช่ครับ
แล้วก็ห้องนี้ก็จะต่างกันตรงที่ว่าห้องนี้จะมีเตียง
เตียงแยกให้เป็นสองเตียงนะครับ
เป็นสองเตียงอ๋อ แต่บรรยากาศคือดีมากเลยค่ะ มีงานศิลปะคือต้นอ้อชอบมากตรงที่มีงานศิลปะเก่าแก่
ครับ
เข้ามาอยู่ในห้องด้วยนี่เราเราก็จะเห็นแบบนี้
ครับ
ซึ่งเราหาที่พักแบบนี้ค่อนข้างยากมากเลยนะคะ
ยากครับยากนะตอนตอนนี้ที่นี่น่าจะเป็นที่เดียวในมวกเหล็ก
อืม อ
นะคืรับที่เราตกแต่งด้วยศิลปะแบบนี้
ม อันนี้เป็นที่อาบน้ำกลางแจ้ง
ใช่ครับครับเป็น shower กลางแจ้งฮะมองไปด้านนอกก็จะเห็นลำธารนะฮะถ้าเราเปิดม่านทั้งหมดขออนุญาตนะครับ
คุณผู้ชม เปิดเลยนะคะ
ใช่ครับเราก็จะเห็นลำธาร
ว้า
นะฮะด้านนอก
ว
โครงการแปลงนาสาธิต การทำเกษตรอินทรีย์ โครงการทันตกรรมเคลื่อนที่ ถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนหรือ กัลฟ์ ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อสร้างองค์ความรู้และส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับสังคมชุมชนมาอย่างต่อเนื่อง และเพื่อต่อยอดสร้างแรงบันดาลใจในการทำดี บริษัท กัลฟ์ ได้ร่วมจัดกิจกรรมในงานวันพ่อแห่งชาติที่ผ่านมา ภายใต้แนวคิด กัลฟ์ สืบสานปณิธานความดีตามรอยพ่อ ในรูปแบบ Interactive Exhibition โดยผู้ที่เข้าร่วมชมนิทรรศการ สามารถเลือกข้อความปณิธานความดีที่จะยึดมั่นจากหน้าจอ แอล อี ดี พร้อมถ่ายรูปและสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเก็บไฟล์รูป ส่งต่อลงโซเชียลมีเดียได้ ตลอดจนรวบรวมโครงการพลังงานต่างๆ ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ส่งมอบไว้ให้กับคนไทย เช่น โครงการพลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานน้ำ ซึ่งล้วนเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาพลังงานและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนมาถึงทุกวันนี้
ปกติแล้วเวลาทำกิจกรรมต่างๆ เช่นเราทำแปลงนาสาธิตนะฮะในเรื่องเกษตรอินทรีย์ กิจกรรมทันตกรรมเคลื่อนที่ ซึ่งจริงๆก็ได้ได้แรงบันดาลใจของรัชกาลที่เก้าเนี่ยซึ่งมีพระราชดำรัสมากมายที่เป็นประโยชน์ เราทำในสิ่งที่เป็นจิตอาสาทำในสิ่งที่เป็นจิตสาธารณะ อย่างน้อยเนี่ยมันก็จะเกิดเรื่องราวดีๆ เกิดสิ่งที่ดีๆกับตัวเราสิ่งที่ดีกับคนรอบตัวเราอะนะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับว่าเราก็ร่วมมือร่วมใจกันคนละเล็กคนละน้อย ซึ่งทุกคนมีความพร้อมแล้วก็ทุกคนอยากทำอยู่แล้วนะครับ
สำหรับจุดเริ่มต้นในการทำความดี เริ่มง่ายๆที่ตัวเราก่อนนะคะ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในพลังความดีที่ช่วยให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นได้ในอนาคตค่ะ
ช่วยพ่อแม่ทำงาน และไม่เล่นเกมเยอะต้องต้องตั้งใจเรียน แล้วก็ช่วยเลี้ยงดูพ่อแม่ตอนแก่ครับ
การล้างห้องน้ำช่วยพ่อแม่ครับ พ่อแม่เขาจะได้ไม่เหนื่อยครับ
ความดีของผมคือไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เพราะว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีครับทำร้ายตัวเอง
ช่วยเหลือผู้อื่นที่ลำบากกว่าเรา แล้วก็ที่ยากไร้กว่าเรา สามารถช่วยเหลือได้โดยไม่ต้องหวังสิ่งของตอบแทนครับ
ก็อยากแบบ ช่วยเก็บขยะที่ชุมชนให้ชุมชนสะอาดขึ้นครับ งั้นผมขอเชิญชวนให้เพื่อนๆทุกคนที่ดูอยู่มาทำความดีด้วยกันนะครับ
สนับสนุนโดย บริษัท กัลฟ์ เอ็นเนอร์จี ดีเวลลอปเมนต์ จำกัด มหาชน สามสิบห้า ปี ปตท.สผ.พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
มาถึงอีกหนึ่งห้องแล้ว พี่เลคะ ห้องนี้สไตล์เป็นไงบ้างคะ
ห้องนี้เราเรียกว่าสยามสูตรนะครับสไตล์เป็นสไตล์ไทยนะครับแต่ตกแต่งภายในเป็นโมเดิร์น
อืม
นะครับผมใช้สีโทนสีแดงส้มนำนะฮะ
แล้วจุดเด่นในห้องมีอะไรบ้างคะ
โดย
ที่แบบเข้าไปแล้วต้องแบบว้าวแน่นอนเลย
เป็นเตียงใหญ่นะครับที่นอนได้สบายๆมาเจ็ดฟุตนะฮะไม่ใช่หกฟุตนะครับในลักษณะใช่เป็น
ห้องนอนเตียงใหญ่คือนอนกลิ้งไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมนะฮะ
งั้นเดี๋ยวเข้าไปดูเลยดีกว่า
เชิญครับผมเดี๋ยวเชิญดูด้านใน
ไปเลยค่ะ ด้านนี้นะคะ
ครับ
โอ้โห พี่เล
ครับผม
คือข้างนอกกับข้างในนี่ต่างกันเลยนะคะ
ใช่ครับ
ข้างในเป็นแบบสไตล์โมเดิร์น
ใช่ครับ
แล้วก็เตียงใหญ่เหมือนที่พี่เลบอกเลย
ใช่ครับ
ดูสิ
ใช่ครับ
ตรงเนี้ยเหมาะกับต้นอ้อมากเลยนะคะ
ครับเชิญครับเชิญลองลองลองดูนะฮะ
นี่เลยค่ะ นะคะบรรยากาศเหมือนหลุดเข้าไปอีกโลกหนึ่งเลยนะคะ
ครับผมอ่า
ต้องไปดูที่เตียงนอนสักนิดนึง
ครับ
โหเตียงใหญ่มาก
ใช่ครับ
นี่ โอ้โห นี่นอนได้สบายเลย แล้วก็มีงานศิลปะด้วย
ครับผม
คืออันนี้เป็นของสะสมของพี่ไอที่เป็นเจ้าของที่นี่เลย
ใช่ครับสะสมเอาไว้นะครับแล้วก็เอามาช่วย decorate ห้องเพื่อให้มันแมทกับกับศิลปะนะไทยๆเรา
โห
นะครับ
ดีจังเลยค่ะ ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์
ครับ
บอกว่าห้องน้ำที่นี่ใหญ่มากๆ เอาเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่า
ครับผม เชิญครับเดี๋ยวผมเชิญ
ไปเลยค่ะ
ครับ
โอ้โห
นะฮะ
นี่ห้องน้ำหรือห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องคะ
เป็นห้องน้ำครับผมนะครับ
ห้องน้ำเนาะ
จะได้ผ่อนคลายในกรณีที่เราเหนื่อยมาแล้วนะครับแช่ในอ่างนะครับเพื่อผ่อนคลายตัวเอง
อืม พี่เลคะห้องนี้สยามสูตร แบบนี้มีทั้งหมดกี่ห้องคะที่นี่
ถ้าถ้าเป็นสยามสูตรเนี่ยมีห้องนี้ห้องเดียว
ค่ะ และอย่างห้องนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะต่อคืน
ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นวันธรรมดาอยู่ที่
ค่ะ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อื
รวมอาหารเช้าสำหรับสองท่าน
ม อันนี้คือ สไตล์ห้องสยามสูตร เดี๋ยวเราจะไปดูห้องอื่นด้วย
ครับผม เชิญครับ
โห ห้องนี้อย่างกับราชาเลยค่ะห้องใหญ่มาก
ครับ ครับผม ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง honeymoon room ของเรานะครับ เตียงนอนก็จะเป็น king size bed นะฮะด้านหน้าก็จะเป็นโซฟา
อืม มีโซฟานั่งดูทีวีได้
สำหรับนั่งพักผ่อน นั่งดูทีวีนะครับนั่งเล่น Wi-Fi
แล้วเฟอร์นิเจอร์ที่นี่ก็ดูเก่าแก่เหมือนกัน
ใช่ครับนะฮะคอนเซปต์ยังคงความเป็นไม้เก่านะฮะซึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นของเก่าที่คุณอายเธอสะสมเอาไว้ เธอก็เอามา match นะฮะ
อืม และในนี้คือเป็นห้องอีก
ด้านในก็จะเป็นห้องพักผ่อนอีกหนึ่งห้องนะครับ ใช้พักผ่อนได้ใช้
โอ้สังสรรค์ได้เลยนะคะ
นะ สังสรรค์ได้นะครับ นอนพักได้ครับนะ
แล้วตรงนี้เหมือนเป็นเป็นเตียง
เป็นเตียงครับนะฮะเป็นเตียงอีกหนึ่งเตียงนะฮะ
นี่นี่นี่เตียงสมัยก่อน
เตียงสมัยเก่าเลยครับ
ตรงนี้ไว้ชมวิว
มองไปด้านนอกก็จะเห็นลำธารนะฮะถ้าเราเปิดม่านทั้งหมดขออนุญาตนะครับ
เปิดเลยนะคะ
ใช่ครับเราก็จะเห็นลำธาร
ว้า
นะฮะด้านนอก
ว โอ้ยธรรมชาติมากเลยค่ะ
ครับ
อันนี้คือนั่งแบบชิลๆตรงนี้ได้ทั้งวันเลยนะคะ
ใช่ครับใช่
งั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูห้องน้ำดีกว่าแล้ว
ที่นี่ห้องนี้มีไฮไลท์
อ๋อมีไฮไลท์ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับผม
ว้าวนั่นไปเลยค่ะอย่ารอช้า
เชิญครับ
ไปค่ะ
ครับ
อืม โหต้นอ้อชอบอันนี้จังเลยค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นกระจกโบราณ
เป็นเป็นกระจกโบราณนะแต่เป็นศิลปะจีน
คือมาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยป่ะคะ
มาเป็นชิ้นแบบนี้เลยครับ
สวยจังเลยค่ะคือแกะสลักสวยมากว้า
ครับ นะครับห้องน้ำในโซนนี้ก็จะเป็นโซนแห้ง
ว
นะครับนะกับ
อืม
อ่างอาบน้ำนะฮะ
อืม อันนี้เป็นอ่างอาบน้ำแล้วก็ด้านนี้เป็น
ใช่ครับ
shower
shower แยกโซนกันเลยครับ
แยกกันไปเลย
ใช่ครับผม
ถ้าอยากจะอาบน้ำในอ่างก็ลงอ่างถ้าอยากจะ
ครับ
shower ก็แยกกันไปไม่ต้องแย่งกันนะคะ
ครับผม ไม่ต้องแย่งกันเลยครับ
ข้างนอกนี่คือ
ไฮไลท์เลยครับผม
โห อันนี้เป็นที่อาบน้ำกลางแจ้ง
ใช่ครับ
คือเราเห็นท้องฟ้าเลย แล้วก็ต้นไม้
ครับเป็น shower กลางแจ้งฮะ
แล้วมีศิลปะตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ
สวยงามมากเลยค่ะ
อ่าตรงนี้ไม่ไม่ใช่ศิลปะไทยตรงนี้เป็นพม่า
อืม
นะครับอ่าจะเป็นไม้แกะสลัก
เป็นของเก่าแก่
นะครับแล้วก็ฝังด้วยกระจก
อืม เป็นของเก่าแก่เลยนะคะ คือ
ใช่ครับ
พี่เขาไปสรรหาที่ไหนมานะคะเนี่ย
อ่าคุณไอเธอก็พยายามจะสะสมนะสิ่งที่สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ในอนาคตได้
อืม
นะครับเธอ วิ vision ในการมองของเธอก้าวไกลมาก
ดีจังเลยค่ะ พี่เลียคะแล้วตรงนี้เรียกว่าโซนอะไรคะ
โซน Creek ครับ อันนี้เป็นโซนสุดท้ายท้ายสุดของเราเลยนะครับที่
อืมที่บอกว่าจะเป็น modern ขึ้นมา
ใช่ครับอาอาคารก็จะเป็น
นี่
modern เหมือนกับรีสอร์ทโรงแรมทั่วไปนะครับก็
แต่ว่าด้านบนนี้ก็ยังมีจั่วอยู่นะคะ
ใช่ครับผม
ให้มีความเป็นไทยอยู่แต่ว่ายัง
ให้มีความเป็นไทย
modern
ข้างในก็จะเรียบง่ายไม่รกรุงรังนะฮะมันก็เรียบง่าย
อืม แล้วตรงนู้นก็คือเป็นศาลาให้เรานั่งพักผ่อน
ชิลๆเลยครับตรงนี้จะนั่งเล่นอินเทอร์เน็ตจะนั่งทำงานสั่งเครื่องดื่มมาดื่ม
อืม อืม
นะสั่งอาหารที่เป็นอาหารง่ายๆ easy เป็น easy food นะฮะพวก snack พวกแซนด์วิชนะฮะก็นั่งทานที่นี่ได้เราเรา
อืม อาหารนี่คือเสิร์ฟทั้งวันเลยเหรอคะ
ใช่ครับผมจนจนถึง last order สามทุ่มแล้วครัวเราจะปิดสี่ทุ่ม
พี่เดคะพูดถึงอาหารแล้วนะคะ
ครับ
ต้นอ้อรู้สึกหิวขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
เราเตรียมอาหารไปแล้ว
ใจดีมากเลยค่ะ
ครับผมเดี๋ยวทางด้านนู้น
เตรียมอาหารเรียบร้อย
ครับผมทางผู้จัดการฝ่ายอาหารและเครื่องดื่มนะฮะจะคอยดูแลในเรื่องอาหาร
พี่พันธุ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เมนูไทยๆเลยใช่ไหมคะ
เมนูไทยๆเลยครับ
อ่ะเข้ากับบรรยากาศ
เมนูไทยๆรสชาติไทยๆเลยครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้หิวแล้ว
ครับ
เราเดินไปร้านอาหารกันเลยดีกว่าค่ะ
เชิญครับตามผมมาครับ
ไปค่ะเป็นอาหารไทยโบราณที่หากินได้ยากเห็นบอกว่าบางเมนูเนี่ยคือหาที่อื่นได้ยากมากๆแต่ว่าต้องมากินที่นี่ถึงพริกถึงขิงจริงๆค่ะ
ครับ ค่ะครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท กัลฟ์ เอ็นเนอร์จี ดีเวลลอปเมนต์ จำกัด มหาชน สามสิบห้า ปี ปตท.สผ.พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
หลังจากที่ชมความสวยงามของห้องพักที่นี่แล้วนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเวลาที่เรามาพักผ่อนแบบนี้ก็คือเรื่องของอาหารค่ะตอนนี้ต้นอ้ออยู่กับพี่พันธ์เป็น เอฟ แอนด์ บี Consult ของที่ณดลรีสอร์ทแอนด์สปาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่พันธ์คะตอนนี้เมนูอาหารอยู่เต็มโต๊ะเลยนะคะ
ค่ะ
ถามพี่พันธ์ว่าเมนูอาหารของที่นี่เป็นสไตล์ไหนคะ
ของเราจะเป็นแบบไทยๆทั้งหมดเลยนะคะน้องอ้อเพราะว่าที่เนี่ยจริงๆแล้วชื่อร้านอาหารเราคือตำรับณดล
ค่ะ เป็นอาหารไทยโบราณที่หากินได้ยากเห็นบอกว่าบางเมนูเนี่ยคือหาที่อื่นได้ยากมากๆแต่ว่าต้องมากินที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับ รสชาติเราจะถึงพริกถึงขิงมาก
ค่ะ
ค่ะเข้มข้นแบบโบราณโบราณค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
อันนี้ก็จะเป็นลาบปลาช่อน
อือหือ
ซึ่งเป็นสูตรสูตรของณดลเลยนะฮะที่อื่นคงไม่ได้รสนี้
ค่ะ เพราะว่า
ปลาเราทอดกรอบก่อนให้กรอบอร่อยแล้วก็ถึงจะราดด้วยน้ำลาบ
อ่า คือน้ำลาบนี่ดูแบบแซ่บมากเลยนะคะเห็นแล้วแบบหิวเลยนะคะ
เพื่อเผ็ด
ถัดมาค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นหมึกผัดไข่เค็มครับ
อืม
ซึ่งมันเป็นสูตรของเราที่นี่ ซึ่งจะรสชาติ อ่า เข้มข้นขึ้นมามากกว่าที่อื่น
ว้าว
ครับ
อันนี้ปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะ
ครับถัดมา
ถัดมาค่ะ
อันนี้จะเป็นกุ้งคั่วเกลือครับ
อื
รสชาติโอเคเลยครับ
ม
ไทย ๆ เลยครับ
ไทยๆแซ่บๆนะคะ
<chuckles>
ดูจากพริกแล้ว
ครับ
โห
<chuckles>
มีทุกอนูเลยค่ะ จัดจ้านเผ็ดร้อนเมนูนี้น่าจะถูกใจ
ครับ ครับ ครับ
ถัดมาค่ะ
อันนี้จะเป็นต้มจิ๋วครับ
อืม
สูตรของทางสระบุรี ณดลครับ
ค่ะ ต้มจิ๋ว
ณดลเลยเอามาทำครับ
มีความพิเศษยังไงคะ
เอ่อ ต้มจิ๋วเนี่ยจะมีรสชาติที่เลยจากต้มจืดมาหน่อยหนึ่ง
คือไม่จืด
แต่ไม่ถึงต้มยำ
อื
<chuckles>
ม
จะ จะออกเปรี้ยวอา
รสชาติจะอยู่กลางๆ
ๆ กลาง ๆ ครับ ออกเปรี้ยวนิดหน่อย
ถัดมาค่ะ เมนูนี้
ถัดมานี้กะทิสายบัวปลาทู อันนี้โบราณมากๆ
เป็นเมนูโบราณ
ครับ
รสชาติจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
<chuckles> อันเนี้ยมันมาตั้งแต่ ส เก่าก่อนมาแล้วนะครับรสชาติจะออกหวาน
อืม
ๆ นิด ๆ
หิวแล้วค่ะ พี่พันธ์คะ ต้นอ้อควรจะทานเมนูไหนก่อนคะ
น้องอ้อลองเบา ๆ คือกุ้งก่อนค่ะ
ค่ะ เบาๆเหรอคะ <laughs> ดูพริกน่ากลัวมากค่ะ
ค่ะ <chuckles> เฮ้ย
อืม ถึงพริกถึงขิงจริงๆค่ะ
ค่ะ
ตามด้วย
ปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึกนะคะ นุ่มสดเด้ง มันรสชาติมันอร่อยมาก
ค่ะ
คือไม่เค็มจนเกินไป
ค่ะ
ถัดมาลาบปลาช่อน แบบเครื่องชัดๆแบบนี้เลยนะคะ อร่อยมาก ฟินที่สุดเลยนะคะ ปลาช่อนกรอบ น้ำลาบนี่ถึงเครื่องทุกอย่าง อันเนี้ยมันมากกว่าต้มจืดจริง ตอนนี้ต้นอ้อรู้สึกเผ็ดนิดนึงต้มจิ๋วทำยากไหมคะ
<chuckles> ก็ไม่ยากนะครับ เพียงแต่ว่าเราใช้เวลาในการตุ๋นหมูบ้างนิดหน่อย
โอ้ถึงว่าอันนี้คือนุ่มเลยนะคะไม่เหนียวเลย
ครับๆครับ ครับ
อันนี้คือต้มจิ๋ว ถัดมาอันนี้ต้นอ้อรู้สึกว่ามันหากินได้ยากมากคือ
ครับมันหายไปแล้ว มันจะหายไปแล้ว
มันหาย มันหายไปแล้วคือหากินได้ยากมากจริงๆคือรสชาติมันมีความมันของของกะทิ
<chuckles>
แล้วมันก็มี เอ่อกลิ่นของปลาทูที่เข้าไปมันเป็นความแบบมันแบบกลมกล่อม
ครับ
อร่อยมากเลยค่ะ พี่พานุสาทำมาแบบ
ค่ะ
เต็มโต๊ะขนาดนี้เดี๋ยวขอรับประทานก่อน และที่นี่ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกเยอะมากๆ ห้ามพลาดนะคะ ว่าเดี๋ยวต้นอ้อจะไปทำกิจกรรมอะไรอีกบ้าง แต่ตอนนี้หิวค่ะ ขอกินก่อนนะคะ พี่พานคะกินด้วยกันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือต้นอ้อชอบที่นี่มากเลยนะคะ เพราะว่ามีกิจกรรมให้ทำแบบธรรมชาติ
ครับ ครับ
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษไหมคะ
เชิญเชิญได้ที่นี่นะฮะตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นในส่วนของห้องพักวันธรรมดา
ค่ะ
นะครับราคาไม่ได้สูงนะครับ
อืม
ถ้าเป็นห้องตึกคลิกอาคารคลิกที่เราไปดูห้องสุดท้ายตรงนั้นก็ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
นี่คือหารกันก็ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาท
ใช่ครับค่อนข้างค่อนข้างถูกนะครับ
<chuckles> คุ้มค่ามากค่ะโปรโมชั่นนี้จะอยู่นานไหมคะ
ครับผม อ่าในส่วนของโปรโมชั่นเนี่ยจะหมดวันที่ สามสิบ ธันวาคม
เพราะเห็นบอกว่าช่วงปีใหม่
ครับ
ช่วงเขาน์ดาวน์
สามสิบเอ็ด ธันวา
จะมีโปรมีกิจกรรมพิเศษด้วยคืออะไรคะ
ใช่ครับผมอ่าจะมี การละเล่นนะครับผมมีการแสดงมีโชว์นะครับแล้วก็ราคาค่าห้องนะฮะรวมราคาอาหารเย็นด้วยเป็น International Buffet
อืม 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 อ๋อ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอย่ารอช้านะคะ โปรโมชั่นดีมาก และบรรยากาศดีมาก ต้นอ้อ confirm เลย วันนี้ขอบคุณพี่เรมาก ๆ นะคะ ที่พาต้นอ้อทัวร์ที่นี่แบบจุใจเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีครับผมขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ช่วงพิเศษสำหรับแฟนคลับรายการ The Destination ค่ะ ต้นอ้อมีของที่ระลึกมามอบให้นะคะ เพียงแค่คุณผู้ชมตอบคำถามง่ายๆ และคำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า เมนูท้องถิ่นของจังหวัดสระบุรี ที่พี่พันธ์แนะนำต้นอ้อวันนี้นะคะ คือเมนูใด ระหว่างแกงกะทิสายบัว ปลาทู หรือต้มจิ๋ว ถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะ ไปตอบคำถามได้ผ่านทางแฟนเพจ The Destination ค่ะ ขอให้คุณผู้ชมโชคดีนะคะ และตอนนี้ได้เวลาไปชมเฉลยคำถาม และรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วค่ะ ที่นี่นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่พักผ่อนที่น่าสนใจ ที่ต้นอ้อขอแนะนำเลยนะคะก็คือณดล สตรีมไซด์ ไทยวิลล่าค่ะ ถ้าคุณผู้ชมเปิดมารับชมไม่ทัน สามารถติดตามย้อนหลังได้ผ่านทางแฟนเพจ The Destination นะคะ วันนี้หมดเวลาของต้นอ้อแล้ว และกลับมาพบกันใหม่ทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และที่สำคัญอย่าลืมหาเวลาออกมาท่องเที่ยวเก็บเกี่ยวความประทับใจกันเยอะๆนะคะต้นอ้อลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ